สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport Club นะฮะ วันนี้ผมได้มาอยู่ที่สนาม Panda FC ดินแดง กิจกรรมพิเศษของเราวันนี้นะฮะ พวกเรามีกระชับมิตรกับ คณะทัวร์จากประเทศจีนนะฮะเข้ามาเที่ยวประเทศไทยประมาณ1อาทิตย์นะฮะ แล้วก็ คณะทัวร์ก็ได้มาใช้บริการสนาม Panda FC แห่งนี้เพื่อออกกำลังกายเล่นฟุตบอลกันนะฮะวันนี้ได้มาเจอกับ กลุ่มของสมาชิก G4 ของพวกเราก็เลย ได้ ทำความรู้จักแล้วก็ขอกระชับมิตรด้วยกันสักแมตช์หนึ่งนะฮะซึ่งคณะทัวร์จากจีนก็ยินดีให้เรามาสนุกสนานด้วยกันนะฮะเดี๋ยวมาดูฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมกันครับ วันนี้สมาชิกของเรา อยู่ในชุดสีน้ำเงินนะฮะ พบกับ คณะทัวร์จากประเทศจีนนะฮะ ส่วนสนามอีกฝั่งหนึ่งนะฮะก็เป็นสมาชิกของเราที่นัดมาอุ่นเครื่องกระชับมิตรวันนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะอยู่ในชุดสีเหลืองกับเขียวฝั่งนู้นนะฮะ เป็น ทีมจาก Ambassador นะฮะ The Ambassador กับอัมพรสถานนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดู คู่สนามนู้นหลังจากที่ดูการแข่งขันของ คู่นี้จบลงก่อนนะฮะ ซึ่งป้ายภาษาจีนนะฮะ อันนี้ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะฮะว่า อ่านว่าอย่างไรบ้างนะฮะ เป็นการอุ่นเครื่องกระชับมิตรกันนะฮะ
睇住你前邊嗰個，睇住你前邊嗰個。
ลูกนี้เข้าไปแล้วนะฮะ สกอร์เท่าไหร่แล้ว ฮะ 2-1 ใครนำเต้ย โอเค ตอนนี้สกอร์2-1นะฮะ G-Folk นำอยู่นะฮะ น่าเสียดายเหมือนกันนะที่กลุ่มทัวร์กลุ่มนี้อยู่ถึงแค่วันที่ 11 นะฮะ ถ้าอยู่ถึงสิ้นเดือนก็ อาจจะขอเชิญ เข้าร่วมกิจกรรมกับ G-Folk ในการแข่งขันปลายเดือนนี้นะฮะ เพราะว่ารุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่น VIP แข่งรุ่น 40 ปีขึ้นไปกับพวกเราได้นะฮะ แต่น่าเสียดายนะฮะอยู่ไม่ถึงนะฮะ กัมอย่าเข้าแรงนะเซฟเขาด้วย ทางทีมจีนบอกว่า อยากให้เล่น แบบถนอมเนื้อถนอมตัวกันหน่อยนะฮะเพราะว่าแต่ละคนก็ไม่ใช่นักฟุตบอลอาชีพกันนะฮะ
後衛唔好射波啊！後衛唔好射波啊！嘥
เดี๋ยวหลังจากจบคู่นี้แล้วนะฮะผมจะพาท่านผู้ชมไปดู สนามฝั่งนู้นบ้างนะฮะสมาชิกที่เราเชิญมาอุ่นเครื่องกระชับมิตรกันวันนี้ ก็เป็น2ทีมที่จะเข้าร่วมกิจกรรมกับ G-Folk ในสิ้นเดือนนี้ด้วยนะฮะ ตอนนี้ขึ้นนำไปแล้วครับ3-1ครับ G-Folk ขึ้นนำ ในฟุตบอลกระชับมิตรนะฮะ ระหว่างทีมจีนกับ G-Folk นะฮะ ลูกนี้ ลูกนี้ชนเสานะฮะ เรียบร้อยครับโอ้โห ตีตื้นมาแล้วครับ2-3นะฮะ สวยงามครับลูกนี้
打好啲啊，後邊傳啊，唔好大腳斬落去啲波。
你個中場你淨係俾完一個你唔上冇用嘅喎，
唔好直接俾前鋒啊，後衛，交俾中場帶下個波啊，唔好直接俾前鋒啊，交俾中場交啊啲波。
อะไร ฮะ ไม่ไหวแล้วเหรอ เฮ้ย ไหวเปล่า ไม่ไหวมาถ่ายกล้องให้ครูแล้ว
中場交啊呢波，唔好直接交啊，中場交。
唔係你跑一跑。
走走。
โอเคมา ขอบคุณครับ
น่าจะพักตั้งนานนะ
ตอนนี้ก็ ทางทีมจีนขอเวลาพักก่อนนะฮะตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้วนะก็เดี๋ยวเราไปดู การแข่งขันของสมาชิก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นทัวร์จากจีนใช่ไหมครับพูดไทยได้ไหมครับ
We are from China and in Guangzhou.
กวางโจวโอ้
Yes.
very good very good เราสื่อสารกันด้วยภาษามือนะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูคู่อีกสนามหนึ่งนะฮะที่เราเชิญมาอุ่นเครื่องวันนี้ ติดตามดูคลิปหน้านะครับสำหรับคู่นี้ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ